อืม หนูได้เอายามติดตัวไว้ปะเนี่ย
แยมเหรอ
อืม
มีอยู่สองป่อง
ได้อยู่
แต่ยุแปลว่า
เออก็ได้ <laughs> จะไปเรียกบอสกันอืม กินกิน อืม อ่าโหใช้สี่อันเลยวะ
แต่ตอนนี้หนูอิ่มหนูไม่ได้กินแยม
กินกิน
เออไม่ได้ละกินน้ำเดียว
กิน กินรอเลย นี่
The Elder
มา ที่เอลเดอร์ ได้เวลาถ่ายไปพวกกูแล้วมา
อุ้ย
ขึ้นมาขึ้น
เป็ดนี่หว่า
อืม เออ
โอ้โห
อืมอืมอืม
เย็ดแค่หนวดว่ะโคตรเท่เลย อุ้ยเจ็บด้วยไอ้เหี้ย
แรงแรงพวกเนี้ยแรง
ตัดตัวทิ้งได้ปะเนี่ย เจ็บ
อืม อืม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 เนี่ยแหละ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตัดหนวดทิ้งได้ เออ จะ โอ้โหโอ้โห
โอ้ ไม่ตัดดีกว่ามันตัดต้นไม้เร็วดิ
อืม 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 เดี๋ยวเด้อไปสิ
จะเอ๋ จะเอ๋มันไม่เห็นหนูพี่เบนดูดิ
เห็นเห็น เออ
อ๋อ จอกระตุก เจ็บชิบหายไอ้เหี้ย
เออ เดี๋ยวทำเพี้ยอะไรเนี่ย ไป skill มัน
ต้น ก็ต้นเนี้ยรอนานแล้วเนี่ย
อืม
ว่าหนูเจ็บอ่ะ
ลองไป ลองไปไกลๆ เออ มันใช้ skill อืม อืม เอาเจ็บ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 อืม อืม เจ็บนะเจ็บนะ อืม อืม
เออ มันเล็งหนูอยู่ เออ
อืม
ตอนนี้ตอนนี้
เอา ตามมา เอา โหแม่ง ลากเต็มเต็ม โอ้โห อืม ก็ อืม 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 เอออี เอ้ยกูเริ่มหมดความอดทนแล้วนะมาตีกูแล้วนี่
อุ้ยได้เมล็ดต้นสนด้วยเอ็งอ่ะ
เออดี โอ้ย
ต้นหนึ่ง ต้นไม้ไม่ใช่กู
เนี่ยต้นเนี่ยกับฟิว
ต้นไหน
เนี่ยตรงต้นเนี่ยตรงต้นเนี่ย
เนี่ยเหรอตรงนี้เหรอ โอ้ยชื่อนี่ก็สัตว์อะแน่อีสัตว์
โอ้ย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 พังจะพัง บัง
เอออุ้ยอุ้ย
เออ เออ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 โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้ หนวดหนวด โอ้ยโอ้ยเกียร์ดาวด้วยอุ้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 ย พอก่อน พอออก
โอ้
โอ้ยหนูเหนื่อยกระฟิวเหนื่อย
ระวังนะ
แจงเหนื่อยโอ้ยโอ้ย
เออ อืมอืมอืม
ขอเติม
อืม อืมอืม
เติมนะ
โอ้ยเจอดาบ
แต่นี้ดีนะชอบมันเคลียร์เป็นโซนดิ
ใช่
อันนั้นมันคุมยากอะ
เออ
เอามาตามพี่เหรอ
ตามพี่อยู่ อืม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  เนี่ยมาบัฟอยู่ อืม บัฟถึก เออเออ
แต่เลือดหนูเต็มแล้ว
เออเออ
มันอยู่ไหนแล้ววะมองไม่เห็น อ๋อเนี่ย
อืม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 
มันตามแต่พี่แล้วอะไม่ตามหนูเลย
พี่อยู่ใกล้มัน มันอยู่ในสายตาพี่อย่างเงี้ยนะ นี่
พี่มันก็อยู่ในสายตาหนู
อะไร มั่ว มั่วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรมั่วอะไร
หนูจะไม่อยู่ในสายตาพี่ได้ไง
ก็หนูบอกว่าหนูว่าอยู่ในสายตาเอ้ยพี่อยู่ในสายตาหนู
อ๋อเหรอ
อย่ามั่วมั่ว
เออ เออ
เนี่ยเราอะ
เออโถ่เอ้ยก็แค่ฟังผิดเองนี่เนี่ย
แล้วทำไมหนูไม่ให้มันไปฝั่งนี้ก่อนวะ
เอา ขากระตะโคุยกระทืบมา กูบอกให้มึงกระทืบหมาไอ้ต้นไม้โง่ไอ้ไอ้มึงกระทืบไอ้มึงกระทืบ กระทืบ กระทืบ กระทืบกระทืบฟันให้ตายเลยอะ อืม นี่ก็คือมันนี่
แป๊บนึง
อ่า เนี่ยหลบหลังหินอ่ะมันให้มันทำลายได้
หนังหิน
เออ อ้าว
เอ้า
ปล่อยหมา ปล่อยไปต้นไม้โง่ โยโย โอ้โอ้โอ้ โอ้ มันโคตรแรง
แอะ
เข้ามาไอ้เฟส โอ้โห
My God
โดนกระทืบอ่ะ
ใช่หนูโดนเหยียบรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อืม
โอ้โหดูหินนี้
อื มจะตาย มันจะตาย
โอ้ยโอ้ย
อืม โอ้โห
กราฟิกแม่งอลังการแบบ โอเค คุ้มละ300อะ
อืม ทำอะไรทำอะไรได้เยอะ อืม นี่ตีไม่ง ตายซะตายซะตายไปเลย
จะกระทืบนก
ข้าม เออ
ออกมาทัน
ครึ่งหลอด อยู่ดีก็ไปกลายเป็นเด็กดี เหนื่อยเหนื่อย
ตุย
ไอ้เหนื่อย
เฮ้ยถ้าตายน่ารักจัง
แงะ ครับ
เนี่ย
เออ กุญแจนี่กุญแจสู่สลาม